และมาดูกันที่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือในระดับภาคเหนือค่ะ ก็มีการร่วมกันนะคะฝึกสร้างแพและการใช้ชีวิตทางน้ำตามโครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือสี่ภาคค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหัวฝาย อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมยศพรหมอินทร์ ผู้อำนวยการฝึกอบรม ผู้บัญชาการ ลูกเสือในระดับภาคเหนือตามโครงการผู้ฝึกอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือสี่ภาค ได้ร่วมนำผู้บังคับบัญชาลูกเสือภาคเหนือ เข้าร่วมรับการฝึกการสร้างแพล่องแพและการฝึกการใช้ชีวิตทางน้ำ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรวิชา เงื่อนเชือกและงานบุกเบิก ที่มุ่งเน้นให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มัธยมศึกษา และสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ได้รับความรู้จากการปฏิบัติจริง